สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับผมจากร้านทีเจนะครับคนมักซาวขอนแก่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำก่อนนะครับผมร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับซื้อขายอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองทุกชนิดนะครับผมจะซื้อจะขายก็ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับ วันนี้นะครับเรามี สินค้านะครับเป็น นั่งร้านนะครับผมเออนั่งร้านนะครับ มีเข้ามา หลายชุดกันเลยทีเดียวนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับ เหล็กหนาๆเลยนะครับ มีราวๆประมาณสิบกว่าชุด นะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับไว้ไว้งานก่อสร้างนะครับงานอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับผม เป็นเหล็กหนาๆเลยนะครับผมเป็นอุปกรณ์ นั่งร้านนะครับ ครบชุดนะครับมีประมาณสิบกว่าชุด หมดแล้วหมดเลยนะครับผม จากร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับผม อุปกรณ์นั่งร้านนะครับ มีครบชุดนะครับสนใจมาเลือกเองนะครับได้ที่ร้านนะครับร้านตั้งอยู่บ้านงิ้วนะครับ ตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับพี่น้องครับ ไปบ่ถูกนะครับเข้าไปที่ Google Map นะครับพิมพ์ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับเป็นภาษาไทย นะครับร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับเป็นภาษาไทยนะครับที่ Google Map นะครับ นั่งร้านนะครับ สินค้ามือสองนะครับเหล็กหนาๆเลยนะครับผม ประมาณสิบกว่าชุดนะครับ สิบกว่าชุดเลยนะครับ เปิดราคานะครับชุดละ แปดร้อยบาทนะครับรับเองได้ที่ร้านนะครับชุดละแปดร้อยบาทนะครับ ชุดละแปดร้อยบาทนะครับ สำหรับท่านที่จะรับไปไว้ใช้เกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับงานอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับเป็น นั่งร้านนะครับเหล็กหนาๆนะครับ ชุดละแปดร้อยบาทนะครับมีประมาณสิบกว่าชุดนะครับ สนใจเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับที่ ร้าน ที เจ นะครับคนมักซาวขอนแก่นได้เลยนะครับผม ประมาณสิบกว่าชุดนะครับ สิบกว่าชุดชุดละแปดร้อยบาทนะครับชุดละแปดร้อยบาท เป็นเหล็กหนาๆนะครับ เป็นนั่งร้านนะครับนั่งร้านเหล็กหนาๆนะครับอุปกรณ์ครบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตะเกียบนะครับ ตะเกียบนะครับแล้วก็ ขานะครับกากบาทนะครับ ครบชุดนะครับชุดละแปดร้อยบาทนะครับสนใจที่ร้านทีเจนะครับคนมักซาวขอนแก่นนะครับ ตั้งอยู่บ้านงิ้วตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับผม ไลน์แอดก็เบอร์นี้เลยนะครับผมไลน์เบอร์นี้เลย นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดนะครับ ในคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านนะครับ ทีเจคนมักซาวขอนแก่นนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ